สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปนี้นะครับ เราจะดูพระที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมนะครับโดยที่เนื้อเนี่ยนะครับเป็นเนื้อขาวซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องราวที่เราติดตามนะครับ พระที่อยู่ในกรุบางขุนพรหมเองเนี่ยนะครับ อยู่ในช่วงที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านสร้าง นะครับพระหลวงพ่อโตพระยืนนะครับพระศรีอริยเมตไตรนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่วัดอินทรวิหารนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นนะครับท่านก็ พักอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ สร้างนะครับพระกรุไปด้วยสร้างพระยืนไปด้วยนะครับ โดยที่ ผงนะครับที่เป็นผงปูนขาวเนี่ยนะครับผู้ที่พูดง่ายๆว่า เป็นหัวเรือใหญ่นะครับในการสร้างก็คือเสมียนตราด้วงนะครับในตอนนั้น แล้วก็ ปูนนะครับที่มีการใช้นะครับ ก็มีการใช้ปูนขาวแล้วก็มีปูนเปลือกหอยที่มาจากเปลือกหอยกาบด้วย เนื่องจากมีช่วงหนึ่งระหว่างที่ทำเนี่ยนะครับปูนไม่พอสมเด็จพระจารย์โตท่านก็เลยบอกให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับไปนำ เปลือกหอยกาบนะครับมาทำเป็นปูนเปลือกหอยผสมนะครับโดยมวลสารเนี่ยนะครับมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ซึ่งในตำราหลายๆตำราเขียนนะครับแม้ในหนังสือของพระครูกัลยาณุกูลก็เขียนไว้ว่า นะครับท่านนำผงวิเศษมาค่อยหยอดเดินตามนะครับผู้ที่ผสมมวลสารด้วยครกต่างๆพระนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อขาวคราวนี้เราต้องมาดูครับว่า พระที่อยู่กรุบนๆเลยนะครับตั้งแต่ผิวบนไปถึงกลางๆเนี่ยนะครับ มักจะพบเป็นพระเนื้อขาวแล้วก็มีพระอยู่จำนวนมากครับที่ เราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับใน อย่างเป็นทางการในช่วงปี สองพันห้าร้อย ที่มีการเปิดกรุอย่างเป็นทางการนะครับแต่ต้องบอกว่าในกรุบางขุนพรหมเนี่ยสร้างไว้อยู่จำนวนมากครับ ในช่วงที่มีการสัมภาษณ์พูดคุยเนี่ยในระหว่างที่การสร้างพระยืนนะครับ สร้างเนี่ยครับอยู่ในช่วงระหว่าง ขาของท่านนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีบทสนทนาพูดคุยกันว่าท่านตั้งใจจะสร้างนะครับพระบรรจุกุนะครับให้ได้ธรรมขันธ์ที่สามธรรมขันธ์ที่สี่ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับว่า พระต้องมีอย่างน้อยสองธรรมขันธ์ โดยสองธรรมขันธ์หนึ่งธรรมขันธ์ก็ แปดหมื่นสี่พัน นะครับซึ่งนี้เนี่ยเราอิงจากนะครับเรื่องราวที่มีการเขียนไว้ในตำราแต่แน่นอนนะครับ หนึ่งธรรมขันธ์หรือ แปดหมื่นสี่พัน นั้นมีแน่ๆซึ่งหากจะมีจำนวนที่มากกว่านี้และเป็นไปตามหนังสือนะครับที่ได้มีการพูดจดบันทึกเอาไว้ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพุทธพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ เรื่องนั้นคือเรื่องที่น่าสนใจ แล้ว ผมต้องบอกว่าพระที่ผมมีโอกาสได้ดูนะครับ หลายๆองค์นะครับมีประวัติความเป็นมาที่มาจากกรุบางขุนพรหมแต่อาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่เป็นว่าพระที่ท่านได้เห็นในรายการในวันนี้เนี่ยนะครับเราผ่านกระบวนการทดสอบมาหมดแล้วจะให้ดูพิมพ์และเนื้อหานะครับเพื่อเป็น ประโยชน์ในการศึกษาในการอนุรักษ์นะครับพระสมเด็จนะครับโดยที่เป็นเนื้อขาวนะครับ แล้วเป็นเนื้อขาวแบบบางขุนพรหม แล้วก็ไม่ได้อยู่กรุด้านล่างด้วยนะครับตั้งแต่กลางไปถึงบนนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นพิมพ์ฐานคู่ครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่หาดูยากนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับคราวนี้ องค์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ฐานคู่เนื้อบางขุนพรหมเลยครับ จะเปรียบเทียบกับด้านขวานะครับที่เป็นพิมพ์ นะครับฐานแซมนะครับวัดระฆังนะครับ ใบหูของท่านนะครับมีลักษณะเหมือนกันนะครับก็คือ อย่างพิมพ์เนี้ยนะครับเป็นหูแพะยาวจรดบ่านะครับ โดยที่นะครับ ลักษณะของพระนะครับ ฐานแซมก็คือจะมีฐานบัว มีฐานแข้งสิงนะครับแต่ว่าจะมีเส้นแซมเห็นไหมครับเส้นแซมนะครับ พิมพ์พระจะเหมือนกันก็คือจริงๆอกเป็นลักษณะอกกระบอกและมีร่องสังคติผ่ากลางนะครับด้านขวานี่เป็นเนื้อแตกลายสังคโลกนะครับนี่เป็น นะครับนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับเห็นไหมครับใบหูหูแพะนะครับยาว ลงมาเลยนะครับจรดบ่านะครับ แล้วก็แซมก็คือนี่คือเราเรียกฐานบัวฐานแข้งสิงนะครับแล้วก็เป็นเส้นแซมเห็นชัดเจนนะครับแต่ในขณะที่พระพิมพ์ฐานคู่ครับจะแตกต่างกันครับ ก็คือ ท่านจะเห็นเลยครับว่าเนี่ยฐานนะครับมาคู่ครับคู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเส้นคู่ที่สอง ในขณะที่ฐานนะครับที่เป็นฐานเขียงล่างสุดนะครับ จะมีลักษณะเป็นรางน้ำนะครับฐานนะครับเนี่ย จะเป็นเส้นรางน้ำแล้ววนปิดหมดนะครับ จะไม่เหมือนกับพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะเห็นว่าเป็นคู่เลยนะครับเนี่ยนะครับคู่ที่หนึ่งอยู่นี้นะครับแล้วก็มีคู่ที่สองนะครับเนี่ย นี่คือฐานคู่นะครับ ดูอีกทีนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่สองนะครับดูรายละเอียดครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆครับ ดูนะครับผิวเนี่ยจริงๆเป็นเนื้อปูนนะครับแล้วก็ องค์นี้เนี่ยผ่านมือสัมผัสแล้วครับคราบที่เป็นกลุ่มคราบ นะครับที่เป็นทั้งน้ำอ้อยก็ดีนะครับแล้วก็น้ำมันตังอิวเนี่ยมีขับอยู่ที่ผิวนะครับส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ก็จะ เนื้อก็จะขาวแล้วก็มีคราบกรุนะครับเล็กน้อยนะครับตรงนี้มีไม่เยอะนะครับ ซึ่งหากเราเทียบเนื้อนะกับพิมพ์ปรกโพเม็ดที่ผมเคยนำเสนอมาแล้วนะครับนี่ลักษณะเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แบบเดียวกันเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับจริงอกพิมพ์ปรกโพเม็ดนะครับผมมีที่แบบขาวกว่านี้ด้วยนะครับนี่ครับผ่านการจับผ่านการสัมผัสมาเยอะแต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อลักษณะเดียวกันนะครับเป็นปูนขาวนะครับ ผิวด้านข้างนะครับโดยที่เราเจอมักจะเป็นขอบเรียบซึ่งในตำราก็มีบันทึกไว้นะครับว่าผู้ที่ทำนะครับโดยเฉพาะที่เป็นผู้ชายเนี่ยรีบทำตัดก็ใช้มีดนะครับตัด มีบางเนื้อนะครับที่หยาบ ก็จะมีลักษณะของการใช้ ก้านธูปตัดนะครับก็จะมีปริแตกหยาบนี่คืออยู่ในกลุ่มพระบางขุนพรหมนะครับ เราก็ว่ากันตามเอกสารนะครับผมไม่ได้เอามากางเปิดให้นะครับ แต่ว่าผู้ที่ท่านดูนะครับ นี่องค์ซ้ายมือนะครับที่ท่านเห็นก็เป็นพิมพ์ฐานคู่เหมือนกันครับ องค์นี้ก็จะชัดหน่อยนะครับเห็นไหมครับ เราจะเจอเส้นคู่บนนะครับคู่บนนะครับ แล้วก็เส้นนะครับ ฐานที่สองกับฐานที่สามนะครับจะเป็นลักษณะรางน้ำนะครับเนี่ยก็เป็นเส้นคู่นะครับแต่ว่าปลายปิดอันนี้นะครับปลายปิด เป็นลักษณะรางน้ำชัดเจนนะครับแล้วก็ข้างบนเป็นสารเส้นคู่องค์นี้จะชัดนะครับ ในขณะที่องค์นี้นะครับเราก็เลือนรางแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หากมองเป็นเส้นนะครับเราก็จะเห็นเป็นคู่ๆหมดนะครับ นะครับคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามนะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะเห็นไหมฮะ ผิวด้านข้างนะครับเรียบนะครับ เนื้อขาวนะครับ ลักษณะพระนะครับจะเล็กนะครับกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่านี่ผมเทียบขนาดให้เห็นนะครับนี่นะครับท่านจะได้เห็นว่า นะครับเล็กกว่านะครับแม้แต่พิมพ์ปรกโพนะครับที่อยู่กรุบางขุนพรหมที่เป็นเนื้อขาวนะครับเนื้อปูนขาวก็เล็กกว่านะครับระฆังนะครับองค์นี้นะครับคลิปก่อนดูไปแล้วนะครับ เป็นเนื้อนะครับที่เป็น น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับต้องบอกว่าหลายท่านจริงๆลักษณะการใช้น้ำอ้อยเคี่ยวผสมปูนนะครับมีมานานมากนะครับ อ่านะครับน้ำตาลด้วยนะครับโดยเฉพาะปูนเพชรเนี่ยมีน้ำตาลโตนดด้วยนะครับซึ่งกระบวนการที่เขาทำให้ไม่มีมดขึ้นนะครับ เนี่ยเขามีการใส่สัดส่วนส่วนผสมต่างๆครับไม่ใช่เรื่องแปลกครับนะครับท่านคุยกับ กลุ่มที่เขาเป็นช่างปั้นนะครับได้หมดนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้เรายังเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์บ้างนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมครับ มาแล้วก็มีรอยตัดนะครับแต่ปูนนะว่าปูนขาวนะครับ ท่านต้องดูประวัติด้วยนะครับบางทีเราไม่ใช่เราเห็นแบบนี้เราก็บอกว่า นะครับไม่ใช่นะครับโอเคนะครับเนี่ยนะครับ คราบต่างๆก็มีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องแร่เหล็กนะครับมีแต่ว่าจะน้อยนะครับแล้วก็เพราะว่า บางองค์ก็มีมากครับเพราะว่า ทุกคนช่วยกันรีบช่วยกันทำนะครับในตอนนั้นนะครับ ค่อยๆดูนะครับ นี่นะครับก็ล้มมานะครับ องค์นี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูพิมพ์ปรกโพบ้างครับ อืมนี่นะครับก็ล้มมานะครับ อ่อนๆนะครับอ่อนๆนะครับก็คือมีมวลสารนะครับมีพิธีถูกพิธีเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันครับ โอเคนะครับตรงนี้ก็ นะครับบางพรมนอกนะครับเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยส่วนใหญ่จะขาวนะครับมีมวลสารบ้างนะครับ นี่อกร่องนะครับเห็นไหมครับเป็นทรงกระบอกตรงมาเลยนะครับ มีพระกำแพงซุ้มกออยู่ข้างในนะครับ โอ้แต่ว่า นะครับละเอียดมากนะครับนี่ นี่ก็ใช่นะครับมีไม่เยอะนะครับ ผิวจะมีความมันเงาเฉพาะตรงที่เป็นที่นูนมาอาจจะเคยโดนสัมผัสด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนขาวนะครับนี่เป็นกลุ่มพระกำแพงซุ้มกอนะเห็นไหมฮะเยอะเลยนะครับ มุมหนึ่งนะครับแต่นี่ขยายใหญ่ครับ ถ้าเป็นปกติก็จะเล็กนะครับ ในส่วนของผิวที่จะเป็นลักษณะแคลไซต์ที่เราดูๆกันเนี่ยครับ ถ้าจะมีจริงๆก็จะมีกลุ่มที่แบบ เนี่ยอยู่ตามผิวที่มีความมันเงาเล็กน้อยนะครับอันนี้คือ ธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องดูหลายแบบนะครับ นะครับก็นี่ก็จะเป็นลักษณะของ ยางไม้นะครับที่พบในเนื้อพระนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ นะครับ เล็กน้อยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราดูตาเปล่าเนี่ยเราไม่เจอนะครับ เราก็ต้องมา ส่องนะครับกล้องกำลังสูงนะครับ ดูเราก็ดูได้ ในบางเรื่องนะครับที่จำกัดนะครับ ตรงนี้ก็คราบค่อนข้างสะอาดนะครับ เนื้อก็ปูนขาวนะครับปูนขาวเลยนะครับ ผงถ่านอะไรมีเล็กน้อยนะครับหินเขียวดินเขียวแทบจะไม่เจอเลยนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับ แต่ก็มีแร่เหล็กอยู่นะครับที่เราสัมผัสได้นะครับ นี่ผมอยากดูบริเวณนี้นะครับ น่าจะเป็นผงถ่านนะครับดำ นะครับ แต่ที่เราจะเจอยังไงเราก็ เห็นก็คือเนื้อพระกำแพงซุ้มกอนะครับนี่หลายหลายจุดเหมือนกันนะครับ นะครับเป็นองค์ประกอบที่มีนะครับแล้วก็แร่เหล็กนะครับ ขาดไม่ได้นะครับส่วนผงวิเศษต่างๆก็กระจายอยู่นี้แหละครับ แต่โดยหลักนะครับโดยรวมเนี่ยผมก็เชื่อว่าตั้งแต่ท่าน มีทั้งผงวิเศษนะครับแล้วก็มวลสารที่ท่านตั้งใจจะใส่นะครับ รวมทั้งการอธิษฐานจิตในช่วงเวลานั้นนะครับไม่ธรรมดานะครับพระ อ่านี่นะครับ พระกำแพงซุ้มกอนะครับ มาดูเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์กันบ้างครับ นะครับว่า เราเจออะไรบ้างในนี้นะครับ ค่อยๆดูกันนะครับ ตั้งค่า amulet นะครับ นะครับเราก็พบนะครับมีกลุ่มที่เป็นนะครับซิลิคอนนะครับแล้วก็มีแคลเซียมนะครับปนๆสลับกันอยู่นะครับ นะครับโดยที่นะครับมีแคลเซียม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซิลิคอน สามสิบเก้า เหล็กมีอยู่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับน้อยมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับนอกจากจะมีกลุ่มที่เป็นปูนขาวแล้วเนี่ยนะครับก็มี ดินขาวด้วยนะครับ แล้วก็มีคราบกรุที่เป็นดินอยู่ด้วยนะครับจึงทำให้เราเห็นธาตุที่เป็นซิลิคอนนะครับแม้ว่าเนื้อจะขาวนะครับ ครับก็นะครับได้ชมกันไปแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมก็จะพยายามนี่ครับ สลับจากเนื้อหา เข้มข้นก็มาดูแบบพิมพ์พระบ้างอะไรบ้างนะครับหลายท่านบอกเอ๊ะทำไม นะครับอาจารย์กลับมาดูพิมพ์จริงๆผมดูทุกองค์ประกอบนะครับ พิมพ์เนี่ยไม่ใช่ตัวชี้ขาดนะครับ แต่ว่า ในเมื่อเราจะสะสมพระแล้วเนี่ย เราจะศึกษาเนี่ยเราจะอนุรักษ์เนี่ยเราจะไม่รู้อะไรเลยเหรอว่า นะครับว่า บรรพชนเองนะครับ ช่างที่เขาทำมาเนี่ยนะครับเขาอนุรักษ์สิ่งใดไว้บ้างในองค์พระเก็บอะไรไว้บ้างอะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่สำคัญบ้างเราจะไม่อยากจะรู้เลยเหรอเราขออย่างเดียวเลยดูแท้ไม่แท้ ใช่ไม่ใช่ต้องการแค่นี้ มันก็ ไม่ผิดนะครับแต่ว่าน่าเสียดาย ที่ท่านมีสิ่งที่เป็นมรดกของชาติถึงกับเป็นมรดกของโลกเนี่ยอยู่แล้วนะครับแต่ว่า กลับไม่ได้ศึกษาของที่อยู่กับเราเลย เราดูแค่มุมเดียวนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าน่าเสียดายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดเนี่ยผมพยายามจะให้ทุกท่านได้รู้ทุกมุม บางมุมมีเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่พยายามจะรวมเข้าด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความรู้มากที่สุดครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ